สถาบันจัดอันดับเครดิตมูดี้ปรับมุมมองต่อแนวโน้มอันดับเครดิตของไทย และสถาบันการเงินไทย 7 แห่ง เป็น Negative เพราะความเสี่ยงเศรษฐกิจที่เพิ่มและฐานะการคลังที่อ่อนแอลง โดยปรับมุมมองต่อแนวโน้มอันดับความน่าเชื่อถือสำหรับรัฐบาลไทยจาก Stable มาที่ Negative แต่ยังคงอันดับเครดิตของไทยไว้ที่ Baa1 ตามเดิม โดยมูดี้ระบุว่า สาเหตุสำคัญของการปรับมุมมองอันดับเครดิตมาจากความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของเศรษฐกิจไทย และสถานะทางการคลังที่อ่อนแอลง ผลจากแนวโน้ม Negative ของอันดับเครดิตประเทศ ทำให้มีการปรับแนวโน้มอันดับเครดิตของสถาบันการเงิน 7 แห่งเป็น Negative ในเวลาต่อมาด้วยเช่นกัน การปรับแนวโน้มอันดับเครดิตของไทยเป็น Negative ในรอบนี้ ต่างจากรอบก่อน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ 17 ปีที่แล้วในเดือนธันวาคม 2551 อยู่ 2 จุดคือ เศรษฐกิจไทยในปี 2551 2552 ได้รับผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจการเงินทั่วโลก แต่ระดับหนี้สาธารณะของไทยในเวลานั้นยังอยู่ในระดับต่ำ แต่ในรอบนี้ คงต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจไทยมีทั้งความเสี่ยงในการฟื้นตัว และมีเงื่อนไขซ้ำเติมจากตัวช่วยทางการคลังที่มีพื้นที่จำกัดมากขึ้นกว่ารอบก่อน 3 ประเด็นที่ต้องติดตามในระยะข้างหน้า ได้แก่ 1. สถาบันจัดอันดับอื่นๆ อาจปรับแนวโน้มเครดิต หรืออันดับความน่าเชื่อถือในอีก 12 เดือนข้างหน้า 2. ต้นทุนการออกตราสารหนี้สูงขึ้นเพื่อชดเชยความเสี่ยง และ 3. แรงกดดันให้เงินบาทอ่อนค่าอาจมีมากขึ้น
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ